อ้าวยืนเข้าแถวข้างล่างก่อนครับ ถอดรองเท้าหรือยัง ยืนเข้าแถวครับสี่คน
ทำผิดแล้วต้องเข้าแถว
ทำไมไม่ถอดรองเท้าครับ
ผิดอีกแล้วนะเนี่ย
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ฮะ
จะกลับบ้านตอนนี้เลยหรือยังครับ
ไม่ค่ะ
เรารู้ไหมครับเราทำอะไรผิด
คุยกันมาในแถวครับพี่กีด เดินมาก็คุย
เรารู้ไหมครับว่าเราทำอะไรผิด ตอนพี่พาวิ่งเราวิ่งไหมครับ
วิ่งค่ะ
เราวิ่ง
แล้วก็เดิน
อ้าวแล้วทำไมเราถึงผิด ตอนพี่จัดแถวเราจัดไหมครับ
จัดค่ะ
จัดแถวอ้าวแล้วทำไมเราถึงผิดล่ะ เพราะอะไรอ่ะ แต่เรามีความผิดกันจริงๆแหละสี่คนเนี้ย ซึ่งมันเป็นความผิดที่ ค่อนข้างร้ายแรงอยู่อะครับ พี่อาจจะขออนุญาต ให้น้องไม่จบการไม่ผ่านการเข้าค่ายครั้งนี้ น้องคิดว่าไงครับ
โอเคค่ะ
น้องยอมรับได้ไหมครับ
ค่ะ
เรา จะยอมกลับบ้านตอนนี้หรือว่าเราอยากจะขอโอกาสแก้ตัวเพื่อให้กลับเข้าไปทำกิจกรรมกับเพื่อนต่อ
แก้ตัวค่ะ
ขอโอกาสแก้ตัว แล้วทำไมเราต้องขอโอกาสแก้ตัวครับ ในเมื่อเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรผิด อ่ะสรุปว่าอยากกลับมาทำกิจกรรมกับเพื่อนใช่ไหมครับ เพื่อนให้โอกาสน้องไหมครับ ให้โอกาสใช่ไหมครับ ให้โอกาสงั้นน้องสี่คนเดินเข้าแถวตามพี่มาครับ
เป็นแถวครับเป็นแถวเป็นแถว
เดินตามมาเลยครับ ในซาร่า3 4 Happy birthday to you. อีกรอบนึงดังๆแล้ว ทั้งสี่คนนี้ นะครับ เกิดในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดโหดๆของค่ายเรานะฮะ โอ้ร้องไห้เลย ร้องไห้เลย เดี๋ยวต่อไปนะครับ ขอเชิญพี่ไก่นะครับ เป็นตัวแทนมอบดอกกุหลาบให้กับน้องๆที่เกิดในเดือนนี้นะครับ ไม่ต้องร้องแล้วลูกไม่ต้องร้องแล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไว้โหดมาก
ตกใจกันเลยใช่ไหม ตกใจกันเลยใช่ไหม
ต้นไม้ก่อน
สุขสันต์วันเกิดจ้า สุขมากๆนะนะคะวันเกิดเดือนนี้ค่ะมีความสุขมากๆนะคะ จ้า ขยันนะลูก อ่ะตัวแทนเพื่อนใครจะมอบดอกไม้ให้เพื่อนมาเลยมาเลยค่ะ
ครับ
ลุกเลยลุกเลย
ลุกเลยใคร
ขอเชิญ
ลุก
จะมอบ
คณะครูด้วยนะครับ
เลย
มาเลยลูกมาเลยมาเลยมอบดอกไม้ให้เพื่อนเลยค่ะ
ขอเชิญคณะครูมอบดอกไม้นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องที่เกิดในเดือนนี้ด้วยนะครับ
มาแล้วใครจะมอบดอกไม้ให้เพื่อน
ขอเรียนเชิญครับ
อาจจะโหดไปหน่อยนิดนึง
ร้องไห้เลย แต่ใครจะมอบดอกไม้ให้เพื่อนนะคะ
ใครอยากมอบดอกไม้ให้เพื่อนเชิญออกมาข้างหน้าเลยครับ
คนละดอกลูกคนละหนึ่งดอกลูกมอบดอกไม้ให้เพื่อนคนละหนึ่งดอกนะคะมาได้ใครจะมอบดอกไม้ให้เพื่อนนะคะ
เฮ้ยแอบแฝงอะไรในใจหรือเปล่าเราอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยให้ดอกกุหลาบอะ
อันนี้น้องส้มอันนี้น้องส้มหรือเปล่าเนี่ย
โด
น้องขิงมือแล้วลูก
อ่ะเดี๋ยวเราร้องอีกสองรอบนะดังๆเลยนะ สองรอบดังๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อน มายืนเป็นวงกลมไหล่ชิดกัน ตรงนี้ยืนเป็นวงกลมไหล่ชิดกันมาเลยสองวงสองวง ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นลูกแค่นี้พอขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้ ใกล้ๆสองวง ถ้าไม่พอยืนข้างหลังได้ถ้าไม่พอยืนข้างหลัง ก็ประมาณ ชิดกันเอาไหล่ชิดกัน ก็มาข้างหลังก็ได้ขยับไปชิดกัน ชิดกันนะชิดกันนะ ไปยืนเลย
3 4 ดังๆครับ โอเคในแถวมุกครับกลับเข้าแถวเหมือนเดิมครับน้องสี่คนออกมายืนข้างหน้าเหมือนเก่าลูก
ขออวยพรให้หนูๆทั้งสี่คนนะคะ มีความสุขความเจริญแล้วก็ให้เป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีเป็นผู้นำของเป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ เป็นผู้นำที่ดีของเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ กลับไปก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อโรงเรียน แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆก็ขอให้หนูๆนี่มีความสุขความเจริญแล้วก็โตไปก็ให้ เป็นเด็กดีแล้วก็มีการมีงานทำที่ดีนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปล่อยเลย